สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นชุดเซตนะคะ ชุดเซตคลิปนี้เป็นชุดเซตนะคะ ไม่ได้จัดนานแล้วนะคะ มีพี่ๆถามกันมาหลายท่านเพิ่งจัดไปครั้งเดียวนะคะ ในรอบหลายวันนี้เพิ่งจัดไปคลิปเดียวนะคะ ชุดเซตนี่ค่ะ ก็เป็นเซตวันนี้เป็นเซต5ต้นนะคะ5ต้น ก็เดี๋ยวราคาเดี๋ยวหนูรวมส่งให้เลยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้มีมาประมาณ8เซตนะคะ8เซต นี่ค่ะ ค่ะวันนี้เซต5ต้นจะให้ไปที่269 บาทนะคะ ทั้ง ปลายทางแล้วก็โอนเลยนะคะ ส่งฟรีให้เลยใครรับแบบโอนหรือปลายทางแจ้งได้นะคะ ก็วันนี้จะเป็นเซต5ต้นจะไม่มีสำรองนะคะ ก็จะได้ต้นตามในเซตนั้นไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเซตแรกนะคะ อยู่ตรงหน้าหนูแล้วนะคะ เซตที่1นะคะ ก็จะมีม่านนางพิมพ์นะคะ1ต้นนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพญามนนะคะ1ต้น แน่นมากนะคะถาดหนูเล็กไปหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีลูกไม้นะคะ สีชมพูนะคะ แบบนี้เปิดๆสวยนะคะก้านดำๆนะคะ สวยมาก ยังไม่หมดนะคะ มีพรเจ้าสัว1ต้นนะคะ พรเจ้าสัวนี่ค่ะ1ต้น แล้วก็จะมีลูกไม้สีออกแดงๆอีกนะคะนี่ค่ะ สักครู่นะคะ ฮึบมาแล้วค่ะ มันล้างกันอยู่นะคะล้างใบอยู่นี่ค่ะ มีลูกไม้แบบนี้นะคะ1ต้นนะคะ สีแดงสวยมากนะคะ นี่ก้านก็แดงนะคะต้นนี้รากทะลุแล้วนะคะ อันนี้เป็นเซตที่1นะคะ ใครรับเซตที่1ก็แจ้งได้เลยนะคะ ต่อไปเซตที่2นะคะ จะเป็นโทนเข้มนิดนึงนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้เข้มๆนะคะ นี่เข้มมากนะคะ สีออกน้ำตาลเส้นกระดูกออกดำๆแดงนะคะ แดงเข้มๆนะคะ นี่ค่ะ1ต้นนะคะ ต้นใหญ่แล้วด้วยนะคะ เซตที่2นะคะอันนี้เซตที่2พูดผิดนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้กัดสีด้วยนะคะรากทะลุแล้วนะคะ นี่ ลูกไม้กัดสีนะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะ นี่แล้วก็มีลูกไม้กัดสีอีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ มีรัตนพลนะคะ รัตนพล1ต้นนะคะ แล้วก็มีสาวโพธาราม1ต้นค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ สาวโพธารามเป็นไม้กัดขาวนะคะ เซตนี้สวยนะคะ ออกเข้มๆนะคะ เซตที่2นะคะ นี่ค่ะ ถ้าสำหรับใครลองไปปลูกก็ได้เลยนะคะ หรือใครจะไปจับกออ๋อมีคนถามมาเยอะนะคะ จับกอสามารถคนละสายพันธุ์กันได้ไหมได้นะคะ แล้วก็ไม้ทุกต้นที่หนู ซื้อไปจากหนูนะคะ ก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าต้องรอน้ำตลอดนะคะหนูจะพูดตลอดนะคะ ว่าบอนสีเขาชอบร้อนชื้นนะคะรอน้ำได้เลยนะคะ ใส่ถาดแบบหนูก็ได้ค่ะ หรือถาดใหญ่ ๆ แบบนู้นก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้นะคะ อันนี้หนูเอามาบังลมค่ะ ลมมันตีนะคะ พอจับกล้องทีไรลมมันตีนะคะ อันนี้เซตที่2ค่ะ ต่อไปเซตที่3นะคะ เซตที่3ก็จะมีค่ะ อันนี้สีชมพูนะคะ ส่วนหวานๆเลยนะคะ สีชมพูลูกไม้นะคะ แล้วก็จะมีตะละแม่จันทานะคะ1ต้นนะคะตะละแม่จันทาสวยนะคะ นี่ค่ะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเท้าฮิรันพนาสุเอ้ยเท้าจันทชนแบบไม่ป้ายนะคะ1ต้นนี่ค่ะ สวยนะคะ นี่ ไม่ป้ายเอาติดป้ายมานิดนึงเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเท้าจันทชนนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น บอนเก่านะคะ บอนเก่านี่ค่ะ ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะคะนี้ แล้วก็จะมีเป็นลูกไม้นางกิรินีนะคะ สวยมากเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ลูกไม้นางกิรินีค่ะ อันนี้เป็นเซตที่3นะคะ สวยทุกเซตเลยนะคะ วันนี้หนูจัดให้คุ้มๆเลยค่ะ ต่อไปเซตที่4นะคะ เซตที่4ก็จะมี นี่ค่ะ อันนี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นลูกไม้นะคะ เม็ดแดงพื้นเขียวพื้นขาว เส้นใบเขียวนะคะ สวยมากอันนี้นะคะ แล้วก็จะมี นะคะ ใบพันกัน นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีเบญจรงค์ไทยแท้นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ1ต้นนะคะ มีกัลยาค่ะ1ต้นนะคะกัลยา มีลูกไม้สีชมพูหวานๆนะคะ นี่1ต้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้หนูเองนะคะ ที่หนูตั้งชื่อว่าลูกไม้เหมียวนะคะ1ต้นนะคะต้นสุดท้ายแล้วค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นเซตที่4นะคะ269 บาททุกเซตเลยนะคะ ได้ทั้งหมด5ต้นนะคะ มีมา8เซตค่ะอันนี้เซตที่4ค่ะ ต่อไปเซตที่5นะคะ เซตที่5ก็จะมีลูกไม้นี่ค่ะ คล้ายๆของหนูที่เก็บไว้เป็นกอเลยนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาเกี่ยวใบกัน มีบับเบิ้ลไทย1ต้นนะคะ บับเบิ้ลไทยก็สวยนะคะ ออกแดงๆค่ะ ใบแข็งนะคะ มีลูกไม้1ต้นค่ะ เม็ดแดง พื้นเปอะชมพูนะคะ แล้วก็จะมี นิมนต์สวรรค์1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีกัลยาอีก1ต้นค่ะ อันนี้เป็นเซตที่5นะคะ วันนี้สวยทุกเซตเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเซต6นะคะ เซต6ก็จะมีพญามน1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นสูตรปรารถนานะคะ เริ่มกัดแล้วค่ะ หน้านี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นสาวโพธาสาวสันกำแพงนะคะ สาวสันกำแพง1ต้นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีสร้อยสังวาน1ต้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ มีอีกต้นหนึ่ง อ๋อ อันนี้เป็นบับเบิ้ลนะคะ บับเบิ้ล1ต้นนะคะ อันนี้เซตที่6ค่ะ สวยมาก ต่อไปเซตที่7นี่ค่ะ ให้ดูมุมกว้างก่อนว่าได้พันธุ์อะไรบ้าง สีก็จะต่างกันนะคะ เพราะว่าหนูพยายามจัดให้1เซตมีหลากหลายสีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสุดปรารถนานะคะ หน้านี้1ต้นนะคะ มีลูกไม้1ต้นค่ะ สะดือชมพูเส้นใบชมพูเรื่อๆนะคะ อันนี้เป็นม้ากันทกะนะคะ1ต้นตับพุทธประวัติค่ะ ก็มีเจ้าจักรพรรดิด้วยนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นลูกไม้เข้มๆค่ะ หนึ่งต้นนะคะ สวยมากลูกไม้เข้มๆนะคะ อันนี้เซตที่ 7 ค่ะ ต่อไปเซตสุดท้ายนะคะ เซตที่ 8 ก็จะมีมัคควาลังสรรค์นะคะ มีสีปาดนะคะ สีปาด แล้วก็จะมีจอมทัพนะคะหนึ่งต้น มีอันนี้เป็นสาวสันกำแพงนะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นรัตนพลนะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะ อันนี้เป็นเซตที่ 8 นะคะ ใครสนใจเซตไหนก็สามารถทักมาสอบถามหรือโทรมาที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะในช่วง ตั้งแต่วันนี้นะคะน่าจะเป็นลงคลิปอาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่า หนูจะอัดคลิปไว้นะคะ แล้วก็อาจจะโทรมาแล้วไม่เจอหนูก็สั่งกับแม่หรือพ่อได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะมีไปรับปริญญาตั้งแต่น่าจะกลับวันที่ 23 นะคะ ก็อาจจะไม่เจอหนูแต่ว่าโทรสั่งกับพ่อกับแม่ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจไม้นะคะ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะจดไว้ให้ ส่วนอันไหนที่เขาไม่รู้เดี๋ยวเขาจะแจ้งหนูอีกทีนะคะ ก็ถ้าเป็นเซตเนี่ยค่ะได้ เดี๋ยวหนูบอกเขาไว้อะไรแบบนี้นะคะ เผื่อว่าพี่ๆ หานะคะ หาไม่เจอเพราะว่าเคยหายไปวันหนึ่งนะคะ <laughs> พี่ๆโทรมากันเต็มเลยนะคะ ว่าหายไปไหนนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามเพราะว่า เดี๋ยวก็จะมีคลิปชมสวนไว้ให้พี่ๆชมนะคะ ระหว่างหนูไม่อยู่เดี๋ยวก็ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็คลิปจัดเซตก็จะประมาณนี้นะคะ ใครสนใจเซตไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ เข้ามารับชมนะคะ ก็เดี๋ยวพาชมเรื่อยๆนะคะ บางที เดี๋ยวก็ไปปลูกบอนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ช่วยกันปลูกในบ้านนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะ อัดบรรยากาศมาให้อีกนะคะ อาจจะอัดมาแล้วแต่บางทีลงไม่บ่อยนะคะ กลัวพี่ๆเบื่อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ